Yo welcome to ruksigaming นะฮะ วันนี้เราก็จะมาโชว์เทคนิคการเล่นตัวละครพิเศษนะฮะ ซึ่งเล็งไว้ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งก็รอดูเข้าเกมว่าจะได้เล่นตัวไหนนะฮะ ระหว่าง Butterfly สายแทงนะผมกับเซนยาตะไม่ใช่จินน่านะครับผม อันนี้เป็นจินน่าสายที่วิจัยมาแล้วว่า work มากๆนะครับผมเป็นสายที่ทั้งวิ่งเร็วแล้วก็ถึกไปในตัวนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรื่องอธิบาย item จะบอกทีหลังนะฮะ ขอไปลุ้นก่อนละกันว่าจะได้เล่นยังไงบ้างละกันเนาะ มีใครอยู่มั่งเอ่ย เหมือนไม่มีใครว่างนะฮะ เล่นกันอยู่หมดเลย ฉะนั้นเราจะไปคนเดียวละกันนะฮะ แต่เรามาเล่นในโหมด normal นะครับผม เพื่อที่จะไม่ให้โดนตีโดนด่าอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นสายเกรียนอยู่แล้วนะฮะ ต้องเข้าใจนะจุดๆนี้ด้วยละกันเนาะ โอเคครับ แป๊บนึงนะ โอเคครับ เราก็ได้เล่น Butterfly นะฮะผม ซึ่งเราจะไม่ได้เล่นป่านะฮะ แต่ว่าออกของป่ามาบ้าง เพื่อที่จะสามารถเก็บ stack เลือดจากขวานได้นะครับผม เราจะเป็นตัว Butterfly สายแท้งแล้วก็ป่วนศัตรูไปด้วยในตัวนะครับผม โอเค ก็มาดูกันว่าข้างในเกมจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค แล้วก็มาอยู่ในเกมนะครับผม ซึ่งเราจะเล่น Butterfly ที่คอยป่วนป่าศัตรูนะฮะ แล้วก็เป็น Butterfly สายแทงด้วยนะครับ ก็เราจะคอยกวนส้นตีนฝั่งนู้นอย่างเดียวเลยนะฮะ หายห่วงนะครับผม อัพ skill สองก่อนนะฮะ เพราะว่ามันมีความมีการสร้าง damage ที่รุนแรงนะฮะ อ้าว สวัสดีครับพี่ลักษิ อ้าว มีคนรู้จักด้วยเว้ย
See it coming.
แจ๊ะ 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 เราแวะมาฟาร์มแป๊บหนึ่งนะ เราก็วิ่งไปส่องศัตรูอย่างเดียว นั่นไง แม่จะแวะไปส่องซะหน่อยไม่ได้นะฮะ ทักทายเขาก่อน ดีครับ ดีคึบ คล้ายๆกัน ช่างมันเถอะ
It's over. Time to
ฟอบฟอบ โดนน้องยำแน่เลยวะ นั้นมาเจอคนรู้จักอีก ทำไมโลกมันกลมขนาดนี้เนี่ย ตึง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  แป๊บหนึ่งนะฮะ กูได้เปิดเสียงเกมหรือเปล่า แหมได้ยินอยู่เนาะ โอเค อ่า ฮานากรมันอยู่ตรงนู้นว่ะ ไม่ได้ไปช่วยอ่ะ เอาตรงนี้ก่อนนะ ฟาร์มป่าไปด้วยนะฮะผม เพื่อที่เพิ่มความเร็วในการอัพเลเวลของตัวละครเรานะฮะ
My blade cuts deep.
คือเล่นไปหมดทุกที่พอแล้วฮะ ปับปับ แจ๊ะ เป็นไงบ้าง คอยแวบมาช่วยนากรด้วยนะฮะ แวบมาเอาเลเวล
I am the shadow.
อ้าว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 เชียร์ไงเชียร์ไง Execute เรียบร้อยนะฮะ Execute อะครับข้อดีของมันคือการ burst damage แบบว่ารุนแรงในช่วงระยะเวลาอันสั้นนะซึ่งศัตรูยิ่งเหลือเลือดน้อยยิ่งทำ damage ได้เร็วนะครับผม แจ๊ะ เสียววะ ulti ไปเลยอ่ะเดี๋ยวเอาไปช่วย นากอสเอามังกรก่อนละกันนะฮะ โหยน่าเอา แวนมากเลยนะฮะ นั่นไง เจอตีนแล้วไหมล่ะ ไหวไหมเนี่ย เก็บ skill ไป last shot นะฮะ เรียบร้อยนะฮะ แต่ชีวิตเราอะ burst burst ให้เร็วที่สุดปึ๊บเรียบร้อยนิดเดียวเออหนีก่อนนะฮะ เช็คก่อนว่าเข้าได้ไหมดูแล้วจะเข้าไม่ได้นะครับผมออมาเราเข้าไปอีกเหรอ เช็คก่อน อยากเข้าไปช่วยนะครับ แต่ถอยดีกว่า เอาชัวร์เอาชัวร์เอาชัวร์ แวะมาเอาตังค์นิดนึง อ้าว เออแล้วก็มาเก็บ stack ที่ monster ป่ามั่งนะฮะ ปับ แจ๊ะ แจ๊ะปับไม่ตายอีกเว้ย อ้าวเห็นนาคอสแวบๆว่ะ มันจะบุกมาแน่เลยอะ หมอบก่อนนะ ไม่งั้นเสียชีวิตแน่นอนนะฮะ Butterfly มันดีตรงพอฟันครบสามครั้งมันจะวิ่งมันจะวิ่งไปแทงศัตรูด้วยอะ ทำให้สามารถย่นระยะในการโจมตีได้อีกนิดนึงนะฮะ ตอนนี้เราระวังไว้ก่อนนะฮะไม่รู้ว่านาคอสอยู่แถวนี้หรือเปล่า เช็คข้างล่างเป็นไงบ้าง โอเคไม่มีเหตุการณ์อะไรน่าเศร้าเสียใจนะฮะ แจ๊ะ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 โอเคเห็นไหมมันจะพุ่งไปตีคู่ต่อสู้ด้วยนะครับผม ข้างล่างป้อมแตกแล้วว่ะ ดูเพื่อนเราก่อน ต้องเล็งแวนนะฮะ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเออ execute โอ้เรียบร้อยโอ้โห ปับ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 เรียบร้อยนะฮะ โอ้โชคดีนะครับที่ออมาแทงให้เรา แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเล่น Butterfly สายแทงเนี่ยของที่มันขาดไม่ได้เลยนะฮะขอบอกตรงนี้ก่อนก็คือมุรามาสะนะครับผมแล้วที่เหลือเราค่อยบิวแทงได้นะฮะ ของจำเป็นของตัวมันคือฮิวงาเอ็ดนะฮะคือขวานสโลนเองซึ่งมันจะได้เลือด หนึ่งพัน แล้วก็ป้องกันหนึ่งร้อยกันเวทหนึ่งร้อยนะครับผมมันจะเหมาะสมมากเลยฮะถ้าเกิดเราออกมานะฮะ โอเคเราวิ่งขึ้นไปฟาร์มไป gank ข้างบนได้นะฮะตอนนี้ ไม่ต้องบนก็ได้มั้งกลางก็ได้ อื้อหือ นิดเดียวเอง อ่ะเข้ากลางละ ปับปับ พอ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 เดี๋ยวมันลึกนะฮะ เดี๋ยวมัน ulti ใส่ล็อกใส่เรา ถ้าโดนล็อกนี่รับรองว่าดิ้นแน่นอนฮะเมื่อกี้ โอเคมาบนดีกว่า จินน่ากำลังไล่หวดมันอยู่ ไม่ต้องละ เอาตรงนี้ก่อน ฟาร์มแป๊บเดียว อ่ะเราก็ถอยนะฮะ คอยแย่ง creep บ้านมันด้วยครับ ทำให้มันฟาร์มยากยิ่งขึ้นนะ พอมันฟาร์มยากปุ๊บของมันก็จะช้านะฮะ มังกรมังกรเกิดแล้ว โอเค เราได้มุรามาสะยังใกล้แล้ว โหเหยื่อเพียบเลยนะฮะ เนี่ยครับ เอาอลิสเตอร์ก่อนนะฮะ เพราะว่าเป็นตัวที่เปาะนะฮะ ต่อด้วยตัวนี้ปึ๊บเรียบร้อย เข้าต่อได้ เข้าต่อได้ ปั๊บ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 
Never see it coming.
cooldown อีกสิบกว่าวินะฮะ วิ่งไปหาแวนก่อนดีกว่า ถ้าถ้าเราฆ่าได้เนี่ย เหลืออีกห้าวิแล้ว เหลืออีกห้าวิแล้ว สาม สอง เออ นั่นแหละ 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 แม่อยากเอานะฮะ แต่ว่ามันใกล้ป้อมเกินไป อุ้ย จะเสียชีวิตว่ะ เข้าไม่ได้ว่ะ เข้าไม่ได้ต้องหนีเลยนะฮะ เพราะอยู่ต่อรับรองว่าเสียหมดแน่นอนนะครับ นี่เป็นการเล่นแบบว่า safe safe มากๆเลยนะ safe ในตัวด้วยนะฮะ เพื่อที่ถ้าเกิดเราไม่ตายนะฮะ ข้อดีของมันคือเราจะสามารถวิ่งฟาร์ม creep ได้เรื่อยๆนะครับผม ถ้าเกิดเราตายปุ๊บเนี่ยมันจะเสียเวลาฟาร์มเว้ย เลยต้องเล่นแบบ safe นิดนึง แจ๊ะ ใกล้ได้มุรามาสะแล้วครับ นิดเดียวนิดเดียว เนี่ยได้ละ อ้าวตายนะฮะ แป๊บนึงแป๊บนึงขวามือขวามือ เออเรียบร้อยนะฮะ ต่อได้ต่อได้ อุ้ยเบิร์ดเออสวย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะติดจะติดตาย จะติดพิษของอลิสเตอร์ตายนะฮะ คือไอ้ท่าไอ้ท่าวงไฟฟ้านี่แหละไฟฟ้าไฟฟ้า แม่ไฟฟ้าดูกูเรียกเถอะ โอเคครับ ต่อไปก็ได้เออ The Aegis แล้วนะฮะ แล้วก็ The Real of Toy นะฮะ แล้วจะแบบมีความถึกมากขึ้นไปอีกนะผมรับรองว่าฝั่งนู้นเอาเราไม่ลงแน่นอนนะฮะ ซึ่งเราสายแท้งเนี่ย ข้อดีของมันคือเราจะเน้น burst damage ไปที่ skill ของเรานะฮะ แต่ว่ามันอาจจะไม่แรงมากนะฮะ เวลาเราเข้าเราออกอะไรเงี้ย ก็คือฟันเป็นจังหวะเอานะฮะ หมอบก่อนใจเย็น ปับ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  เนี่ยต่อต่อเป็นจังหวะนะฮะ cooldown มาค่อยเข้า cooldown มาค่อยเข้านะฮะ ไม่ต้องรีบ แป๊บนึงนะ ติดว่ะ stun จะได้แล้วนิดเดียว โอ้โห อือหือเรียบร้อย เรียบร้อย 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 อุ้ย ไม่ตายวะ มันไม่ตาย มันไม่ตาย อือหือ เสียดายถ้าเกิดมันตายเนี่ยได้หมดห้าตัวเลยนะผม โหช็อตนี้พลาดจริงๆ เสียดายมาก โอ้ย อุ้ยว่า burst skill ดีแล้วนะฮะผม แต่เสียดายนะฮะ เราอาจจะแบบใช้ skill ผิดจังหวะไปนะฮะ เมื่อกี้เหมือนกด ulti ไปปุ๊บแล้วกดท่าหนึ่งกับท่าสองไม่ทันนะฮะ อ้ายเสียดาย เสียดาย โอเคครับ ตอนนี้วิ่งมามังกรกันนะฮะ แต่รู้สึกว่าเจอเหยื่อ เรียบร้อย ออกมาเรานี้ก็เข้าแบบไม่หยุดยั้งจริงๆนะฮะ อีกอย่างหนึ่งของข้อดีสายแท้งนะผมมันได้ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเกาะ The Aegis ด้วยนะครับผม เอ้ย โอ้โห นั่นแหละ นั่นแหละ น่าเข้ามาก เบิร์ด อือหือ ไม่ตายห่วย กดท่าหนึ่งไม่ติดอีก ใจเย็นนะฮะ ค่อยๆเข้า ค่อยๆเข้า อือหือ ปับปับ อือหือ ไม่รอดว่ะ ไม่น่าเข้าไปเลย เนี่ยฮะ มันจะได้ skill จากอันนี้นะฮะ The Aegis cooldown ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผม แล้วก็ เดี๋ยวนี้เอาทอย สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งมันจะได้ลด cooldown ทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ กับ item เซตนี้นะฮะ ตอนนี้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะฮะผม เพราะว่าเรายังทำ The Aegis ไม่สำเร็จนะฮะ เมื่อกี้เราพลาดเองฮะ ที่ไปเข้าทีหลังนะ เวลาเล่นก็ใจเย็นนิดนึง โหดแน่นอนอยู่แล้วแหละที่จริงอ่ะ อือหือ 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 ได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เนื่องจากว่าฝั่งนู้นเพื่อนทิ้งไปแล้ว หนีกลับบ้านเลยทีเดียวเชียวนะฮะ โอเมก้า มาแล้ว ระวังนะ พี่กำลังไปช่วยอยู่โลก ใจเย็นนะโลก โอเค ไม่ต้องละ ฟาร์มก่อน เพราะว่าขวานเราเก็บ stack น้อยมากนะฮะตอนนี้ อ่า เพื่อนใส่ละ รีบวิ่งก่อน อ้าว เพื่อนกู เพื่อนกูวิ่งไปโดน stun ศัตรูอีก ระวังนะฮะ แจ๊ะ เคลียร์ตูดมัน อ้าว อ้าว ติดแล้วน่ะ แหม รอดอีก นึกว่ามันติดซะอีกตอนแรก ปั๊บ เรียบร้อยนะฮะ คอยฟาร์มไปเรื่อยด้วยครับ ตอนยังไม่มีอะไรนะฮะ มังกรจะเกิดละ เดี๋ยววิ่งไปเอามังกรต่อ ปั๊บ
Just one night. I can't work
เนี่ย เจอนาคอส เจอนาคอส เราไปช่วยเพื่อนเอามังกรก่อนนะฮะ ศัตรูมันต้องไปอยู่แล้วครับผม ถ้าเกิดเขารู้เวลาอะไรอย่างนี้ จริงๆมันจะเห็นกันหมดทุกคนอยู่แล้วฮะ โอเค นาคอสอยู่นี่นะ ปั๊บ
I am a shadow.
ใจเย็น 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 ค่อยๆใช้ skill ให้ครบทุกท่าพอแล้วครับผม เพราะว่าเราต้องได้ damage จากการ burst skill พวกนี้นะฮะ เห็นไหม ถ้าเกิดใช้ได้ทันก็เก็บได้หมด อ้าว เพื่อนเราเข้าครับ มีหยุดป้อมนะฮะ แจ๊ะ เรียบร้อย เมื่อกี้เราโดดเข้า creep นะครับผม ถ้าเกิดมองดีๆนะ ถ้าเกิดเราเล่นแบบใจเย็นก็เนี่ย ลากเอาก็ได้ ถ้าเกิดลากเอามันจะชัวร์กว่านะฮะ แบบลากเล็งแบบนี้นะ แต่พี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ขี้เกียจ <laughs> กดๆไปเลย ตัวเรามันถึกอยู่แล้วครับผมฟันไปเลย โอ้โหนิดเดียวนะฮะ แล้วก็ตายนะผม <laughs> ตัวเรามันถึกอยู่แล้ว ตัวเรามันถึกอยู่แล้วแม่เข้าไปปุ๊บเจอยกลอยตาย จบ ชิปหาย ที่สังเกตตัวที่ตายอะตัวนี้แบบตายง่าวเท่านั้นฮะ ถ้าเกิดเราเล่นแบบไม่เข้าเลยมันก็ได้นะที่จริงอะแบบหาจังหวะเข้าดีๆอย่างเดียวพอ แต่ทีนี้อยากช่วยเพื่อนไง กลัวเพื่อนไม่ได้ช่วยเหลือ ก็เลยเข้าแบบโง่ๆไปเลยนะฮะ เอาละพากูโดนไล่ตูดแล้วเปิดอันติวิ่งหนีทันทีเลยนะฮะ ไม่เปิดนี่ไม่ได้เสียชีวิตแน่นอน มังกรจะเกิดแล้วครับ ยี่สิบวิเดี๋ยวเอามังกรต่อ รีบวิ่งไปหาเพื่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงกลางเจอเหยื่อวะ ตัวเราข้อเสียของสายนี้คือ damage มันจะเบานะฮะ เลยต้องเอา execute มาเพื่อชดเชยมันนะฮะ ทำให้สามารถที่จะ last creep ง่ายขึ้นนะ last ศัตรูอะ ปับปับปับเรียบร้อย อัลละอัลละ เอา creep ก็ได้ กูเอา creep ก็ได้ เอา creep แล้วกันนะฮะ ง่ายดี
It's over.
ปับ
Time to die.
มังกรเกิดแล้วด้วย แต่ปล่อยปล่อยปล่อย creep ขวาอีกเพียบเลยอะ อยากจะเข้าเหมือนกันฮะ แต่ใจเย็น โดนไปเยอะแล้วเพื่อน
I am a shadow.
พอเราออกเดอะเอคิดได้ cooldown จะลดลงเยอะเลยนะฮะ เนี่ยเดเลียนออฟทอยอีกแล้วอีกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าดู cooldown ตอนนี้เรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ เกือบสุดแล้ว มันจะสุดที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
One night, I can't work like this.
เอาโดนยกโดนยก ใจเย็นนะฮะ เราจะไม่เข้านะผม ถ้าไม่ได้โอกาสนี้เราจะไม่เข้าเลยนะฮะ มี skill ulti นี่ใช้ไปเลยนะ เพราะ cooldown มันเร็วมากฮะ แปดวิเห็นไหม เร็วสุดๆเลยครับ เล่นของสายแท้งนะ อ่า Dark Slayer เรียบร้อยไปแล้วผม นากอสเป็นคนเอาให้เรานะฮะ เนี่ย พอได้ของปุ๊บแม่งเลือดแทบไม่ลดแล้ว ทีนี้นะฮะ Butterfly เป็นตัวที่ถึกมากๆ เอาลงยากแน่นอน มาช่วยเนียนกับเพื่อนนะฮะ
Time to die.
เราวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อนแป๊บเดียวได้ไม่ต้องกลัว เนี่ยเนี่ยเนี่ยน่าเข้าแล้ว ปับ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 เบิร์ดเบิร์ดตบเรียบร้อย ต่อด้วยนากอส นากอส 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 ไม่ทันนะ อ่า โดนล็อกแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ลดเลย <laughs> มันถึกอะ มันถึกอะ แล้วก็แบบสามารถสร้างจังหวะได้ง่ายขึ้นนะผม เข้าไปเป็นตัวเปิดเลยก็ได้นะฮะ แล้วค่อยแบบ skill หนีออกมาอะไรประมาณนี้ คือเล่นง่ายขึ้นเยอะแล้วครับ ถ้าเกิดเล่นสูตรนี้นะ cooldown ก็เร็วครับ เปิด ulti เล่นก็ได้นะฮะ เรียบร้อยนะฮะ เนี่ย skill ก็ไม่ได้เบานะ เรียบร้อย โอเค ฟันแรงอยู่ เอาง่ายๆนะ Butterfly สายแท้งเนี่ย เวลาเล่นนะ ไอ้พวกตัวเปาะเนี่ย เราฆ่ามันได้หมด อ่า เพราะ damage มันยังมีอยู่โหได้ เอ็ม วี พี ด้วยเนี่ย ไม่รู้เลย เพราะว่า damage มันยังมีอยู่ที่มุรามาสะนะฮะ แล้วตัวเรามันก็จะถึกมากด้วย ทีนี้เวลาเราจะเข้าไปฆ่าใครอะไรเงี้ย มันก็แบบจะง่ายเลย ชิวๆใสๆ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะฮะ อันนี้คือเล่นแบบเฉยๆเนี่ย แบบเข้าไปตายโง่อีกตั้งหลายทีด้วย โอเคครับ นี่ก็เป็น Butterfly สายแท้งนะฮะ ส่วนของก็อย่างที่ให้ดูตอนแรกนะฮะ แต่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งก็ได้ครับผม มันจะประกอบด้วย เอ่อ นี่นะฮะ ขวานเพื่อมาเก็บ stack นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราได้เล่นป่าก็ของนี้แหละ ถ้าเกิดไม่เล่นอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนแนะนำให้เปลี่ยนเป็นอันนี้นะฮะ ไกอา Standard นะฮะ เพราะว่ามันได้ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตัวเราจะวิ่งเร็วมากขึ้นอีกนะฮะ มุรามาสะเป็นไอเทมชิ้นเดียวที่ควรมีไว้ เพราะว่าจะเป็น damage ที่ดีให้กับเรานะฮะ เดอะกิตข้อดีของมันคือลด cooldown ไอ้ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงมันจะบอกว่าบวก mana สูงสุดก็ตาม แต่มันก็ยังมีประโยชน์ที่จะได้ลด cooldown มาเยอะ แต่ถ้าเกิดเราไม่เอาเดอะกิตแนะนำให้เปลี่ยนเป็นอันนี้แทนนะผม Shield of the Lost นะครับผม เพราะมันได้เลือด แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันจะไม่ได้ลด cooldown นะฮะ แต่ว่ามันได้เลือดกับเกราะนั่นเอง ก็เลือกเอาแล้วกันว่าจะเอา cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเอาเลือดแทนนะฮะ ไม่ต่างกันครับผม แล้วก็ Medallion of Toy ครับ ออกมาเพื่อป้องกันเวทนะผม เราอันนี้ไอเฮียวงาเอท เอาเราอาจจะเอาเฮียวงาเอทไว้แรกๆก็ได้ อ่ะ แนะนำแนะนำเฮียวงาเอทอาจจะไว้ชิ้นแรกแทน แล้วก็ Shield of the Lost ไว้อันท้าย หรือว่า The Aegis เลือกเอานะฮะผม ตามใจท่านเลยฮะ แค่นั้นนะครับ นี่คือไอ้ Butterfly สายแท้งนะผมก็ไงก็ติดตามคลิปต่อไปแล้วกันครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะฮะ